จากความยิ่งใหญ่ของงานอาหารที่ทุกคนรอคอย เมื่อความอร่อยจะกลับมาเสิร์ฟอีกครั้งในงาน ร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่ 2 ที่ครั้งนี้จัดเต็มร้านดังจากทั่วประเทศแบบคูณ 2 พร้อมศิลปินที่ขนความฟินมาแบบนับไม่ถ้วน ซึ่งวันนี้ทางรายการก็ได้นำร้านเด็ดมาฝากคุณผู้ชม ที่จะพาทุกท่านเรียกน้ำย่อยไปพร้อมๆกันในค่ำคืนนี้ ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
ซูเปอร์หม่ำครับช่วงซุปเปอร์โชว์ครับแหมข้างหลังผมนะครับโอ้ได้กลิ่นก็อร่อยแล้วนะครับอ้าวคุณอุ่น
สวัสดีครับพี่หม่ำครับ
ครับผมเอาอะไรมาอีกแล้วครับเนี่ย
ร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่2พี่หม่ำ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครั้งแรกนี่กระแสตอบรับดีมาก4วันเนี่ยโอ้โหเป็นแสนคน
โอ้โห
แม่ผมเนี่ยกับผมเนี่ยไปตั้งแต่6 โมงเข้าไม่ได้อะ
คนเยอะเหรอ
ยังไม่เปิด มันเปิด10 โมงไง
จนถึงกี่โมง
ถึง3 ทุ่มเลย
เหรอวันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่28 29 30 31 มีนาคม
โอ้นี่ก็ที่อร่อยทั้งนั้น
ใช่ครับ
ราคาไม่แพง
ไม่แพงจะเอามาเยอะเลยแต่วันนี้เอาตัวอย่างมา 4-5 ล้านนี่
ที่จริงแล้วมีหลายร้อยล้านไหม
มีหลายร้อยล้านเลยเยอะแยะมาก
เหรอเอาเดี๋ยวไปนี่ก่อนเลยร้านนี้ก่อนเลย
ครับครับครับ
ร้านนี้อะไรครับเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับโอ้ย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นปูดองแล้วก็ยำปูค่ะ
ยำปูดอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีทั้งปูม้าปูบ้านปูแสมปูดำปูจืดมีทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
น้ำลายสอเลยน้ำลายแตกเลยเนี่ย
ปกติร้านอยู่ที่ไหนครับคุณพี่
ร้านอยู่ที่นครชัยศรีค่ะจังหวัดนครปฐมค่ะ
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ
ลองให้พี่หม่ำชิมได้ไหมเนี่ย
โอ้
ชิมได้ค่ะ
ชิมอันไหนครับ
เริ่มจากตัวนี้เลยดีกว่าค่ะอันนี้จะเป็นทีเด็ดของร้านเลย
อืม เหรอครับมา
อืม
เป็นไงพี่หม่ำรีวิวสิ
ไปได้ โอเคหน่อยมา
อ๋อ
คือถ้าสมมติพี่หม่ำบอกอร่อยเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเตรียมมาหรือเปล่าเป็นพิธีกรเดี๋ยวให้น้องๆชิมด้วยเดี๋ยวผมไปเรียกมาให้
ค่ะ ได้ค่ะได้เลยค่ะ
โดยวิธีการสุ่ม หนูคนนี้เดี๋ยวมาลองมาชิมดู
แสดง แสดงว่าเล็งไม่นาน
ผมสุ่มพี่หม่ำผมสุ่มมาชื่ออะไรครับหนู
เพราะ
ชื่อเปค่ะ
ชื่อเปเหรอวายเรียกชื่อไม่ถนัดเรียกทีหลังได้ไหมจ๊ะ ลองชิมดู
เนี่ยอยากเปย์จังเลย
อันนี้จะจิ้มกับน้ำจิ้ม
รักลูกรักเมีย
อันนี้เหรอคะใช่ค่ะ
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงบอกกับกล้องหน่อยลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
ยอดเยี่ยม
แซ่บ
ครับ
แซ่บมาก
เดี๋ยวไปเจอกับร้านเจ๊อ๋อยได้ที่ Impact
ล็อกที่ D02 ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ไปเลยครับครับ
นะฮะ ไปกันที่ร้านต่อไปพี่หม่ำ
ขอบคุณน้องเปมากนะครับ
ขอบคุณอาจารย์น้องเป
ครับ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 
อยู่นี่อยู่กับเรานี่
มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่อันนี้อะไรเนี่ยบ๊ะจ่างประภาสี สาขาพระราม2นะครับ บ๊ะจ่างใช่ไหมอันนี้คือบ๊ะจ่างตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะอันนี้เป็นหน้าเป็ดย่างค่ะ
อันนี้หน้าเป็ดย่างแล้วนี่หน้าอะไร
อันนี้เป็นทรงเครื่องเผือกกวนก็คือ
เผือกกวน
อันนี้ค่ะ
นี่ดูสิว่าเนี่ยในหนึ่งชิ้นเนี่ยมีหน้าเป็นสิบ
ใช่
ไส้เลยนะ
มันจะมีเครื่องอยู่2ชั้นมีตรงกลางแล้วก็ข้างบนค่ะ
เหรอ
ใช่10 กว่าอย่าง
ไส้เยอะขนาดนี้ชิ้นหนึ่งแพงไหมครับเนี่ย
ในงานขายอยู่ที่ราคานี้ค่ะ
79 บาท
9มีเครื่องอยู่10 กว่าอย่างลูกใหญ่
ไหนลองชิมดูครับไหน
อ๋อมีแบบเล็กกับแบบใหญ่
ใช่ค่ะแบบจิ๋วก็มี
เอาจิ๋วจิ๋วดีกว่าจิ๋วกับอุ่นๆ
จิ๋ว
กินได้เลยนะ
ใช่บางคนนึกว่ากีจ่างไม่ใช่นะคะเป็นบะจ่างค่ะแต่อันนี้เป็น
อร่อย
เป็นยังไงครับพี่หม่ำ
อร่อยมากเลยเอาป่ะเอาป่ะ
เดี๋ยว
มีเผือกด้วยมันอร่อยมากเลย
อร่อยไหมพี่หม่ำ
อร่อยเป็นเผือกอร่อยจริงป่ะ จริงป่ะ
โอ้ยตลกตลอดเวลาเลย พี่หม่ำชิมคนเดียวเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเราเตรียมกันหรือเปล่าเดี๋ยวให้น้องๆมาด้วย
การอีกคนนึงอีกคนนึง
เดี๋ยวผมไปสุ่มมาให้
สุ่มอีกแล้ว
สุ่ม
มา สุ่มมาแล้วสุ่มมาแล้ว
สุ่มมา
อันนี้ไม่ใช่สุ่มแล้ว
อะไรอ่ะ
อันนี้มึงชอบแล้ว เดี๋ยวให้น้องเปเขาลองชิมดูเอาเล็กเล็กข้างนอกเลย
จ้าลองดู
เรียกบะจ่าง เป็นไง
อร่อยดีค่ะ เป็นครั้งแรกที่เคยกินอันนี้หนูยังไม่เคยทานนี้มาก่อนเลย
นี่มันมีไส้อะไรบ้างมองดู
ถั่วแดง
แบะออกมาได้เลย
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือ
แปะก๊วยฮะ
แปะก๊วย
ก๊วย
แปะก๊วย แล้วก็มีข้างในอีกนะมีข้างในอีก
มันค่ะ
โอ้เยอะเลยอ่ะ มีเผือกด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
มีเผือกด้วยมีถั่วแดง
คือในก้อนเดียวเนี่ยอร่อยครบรสเลยมีทุกอย่างเลย
มันรวมกัน
Impact 28 ถึง 31 นี้ล็อกอะไรครับ
บูธ E08 ค่ะ
โอเคขอบคุณน้องเปมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับอร่อยอร่อยอร่อย
ขอบคุณอาจารย์น้องเป
เรียบร้อยแล้วมาที่
ต่อ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นน้ำพริกดีออกค่ะ
นี่ผ่านไปแค่2ร้านเท่านั้นท้องผมก็ร้องดังจนแทบจะทนไม่ไหวเลยทีเดียวเมนูเด็ดจนคุณผู้ชมต้องเข็ดฟันไปพร้อมๆกันแน่นอน